เอ๊ะต้นไม้มันมันล้มเองหรือยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ ดูรถให้ด้วย <laughs> เดี๋ยวมาเอาขนมเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห แท็กเพื่อน ป๋าป๋าไปช่วยดูคนเจ็บก่อนป๋า ฮิโย อ๋อฮิโยไปช่วยดูคนเจ็บก่อน โอ้นี่คือแบบมันล้มมาเอง โอ้ได้ยิน โอ้โหทำไมมันเหมาะเจาะพอดีเลยแบบ
ผมตามหลังมาผมเลี้ยวเนี่ยผมมาทางนี้นะผมผมเลี้ยวก่อนผมเลี้ยวปุ๊บไปนู่นเลย
ไหนรถคันไหนของพี่รถคันไหน อ๋อไม่ เนี่ยรถคันนั้นก็จอดซื้อได้ยินแบบคล่อมเลยนะอู้
ต้นไม้มันล้มเอง
อ๋อ มันล้มเองโอ้โหมัน แล้วแล้วดีแต่ไอสายไฟต้นนั้นไม่นี้ด้วยไง แกคนนั่งใช่ไหมแกคนนั่งหรือคนขับ แกป๋าแกคนนั่งหรือคนขับแล้วป๋า อ๋อแล้วแฟนแกล่ะ โยหนึ่งเก้าหนึ่งดิยังไม่มาเลย ยกหูเลย ตำรวจยังไม่มาเลยเร็วๆโทรอ่ะ โทรศัพท์อีกเครื่องมาอยู่ในรถ โทรแล้วใช่ไหม อืม เพราะว่าน่าจะจราจรติดขัดต้องหนุนปิดถนนตรงนู้นเลย เส้นไอ้นี่อ่ะ เส้นสารกลางพอดีเลย ต้นไม้ล้มเอง เส้นสารกลางไม่ต้องมานะคะเพราะว่าจราจรติดขัดแน่เลยเพราะว่าต้นไม้ใหญ่นี่คืออยู่หน้ากรมสรรพากรค่ะเนี่ยจะเป็นเส้นเอ่อณลัดหน้านะคะณลัดหน้า พอดีเจ๊จอดซื้อขนมมาหาคันแดงตรงนู้นนะคะที่มีมอไซค์สีขาวไอ้นี่อยู่ เอออันนี้มาเร็วมากเลยเทศบาลกองช่างนะคะมาเร็วมากเลย ตกใจหมดเลยนะคะเพราะว่า อยู่ในรถได้ยินเสียงโครมเลยอะแล้วโหแบบ ถ้าสมมติในช่วงที่ไม่ไม่มีรถคันนี้มาเนาะต้นไม้มันจะได้ล้มแบบไม่ต้องทับรถของใครเสียหายไง อันนี้แบบ โอ้โห ไม่ค่าเสียหายกับใครได้อะ ต้นไม้ล้มเองค่ะต้นใหญ่มากเลยแบบเป็นไปได้ไงฮึไม่เข้าใจ อีกคันหนึ่งเอ่อโทรศัพท์อีกคันก็อยู่ในรถอีก
ไม่มันมันมันถูหมดแล้วข้างใน
อืม
มันถูแล้วก็ไม่โค่น
ไม่แต่หนูว่ามันลำใหญ่มากเลยนะใบอะไรมันก็ออกเขียวมันไม่น่าจะล้มเลยอ่ะ
เออ เออทำไมมันโค่นเออทำไมมันล้มเนาะ
เออ
โอ้ตายนี่เราขึ้นไปเจ็บนี่นะ
แปลกมากเลย แล้วพาดสายไฟ
แล้ว
ด้วยไง
แล้ว มันเป็นต้นของศาลด้วยนะนี่ร้องได้เลยนะนี่
เหรอ
ร้องให้เจ้าของรถร้องไปเลย
อันนี้เหมือนอยู่ในจวนเก่ามั้งจวนจวนผู้ว่าเก่า โอ้กระจกแตกรถไอ้นี่เลยอ่ะ เหมือนสายไฟยั้งไว้ด้วยถ้าไม่ยั้งนี่แน่เลย ตำรวจยังไม่มาแต่ว่ากองช่างมา มันต้องใช้เครนยกเลยนะนี่เครนยกต้นไม้
แจ้งแจ้ง ไป แจ้งไว้ที่เทศบาล
ในเมืองในเมืองติดขัดแน่เลย
แจ้งแจ้งไปเทศบาลเลย ไม่เขาเขาอยู่เทศบาล
เส้นสารกลางตอนนี้เส้นสารกลาง ดีแต่ว่าสามแยกนี้ได้เบี่ยงได้พอดีเลยนะถ้าไม่เบี่ยงไม่ได้ก็ติดติดติดหนักกว่านี้เลย
จะต้องคอยตรวจสอบกัน
เส้นหลัก ไม่แต่มาแปลกว่า โอ้ต้นไม้ใหญ่มากเลย
มัน
มันมันไม่ใช่ตอตายอ่ะคือมันแบบเขียวชอุ่มแต่ว่ามันล้มมามันโอ้
เดี๋ยวนู้นเนี่ยต้นนู้นก็เหมือนกันเรื่องไฟ
นึกว่าแต่รถแบบประสานงาไง
ไม่มัน มันผุอยู่มันผุ
ไม่เข้าใจเออผุลำลำต้นมันอ่ะผุแต่ว่าแบบว่า ประจวบเหมาะอะไรรถคันนี้พอดีเลยน่ะพอดีจริงๆเลยหน้ากระจกแบบสายไฟไอ้นี่ด้วย พาดสายไฟเลยอ่ะ
เดี๋ยวเครือยังอยู่ที่ทำงานเนี่ยไปเอาเครือก่อน
อ๋อนี่ไงสาเหตุกลัวไฟมันไอ้นี่เนาะดีแต่ว่าสายไฟ
มันมีไฟด้วยนะอย่าไปแตะต้องเนอะ
เออ
เขายังไม่ตัดไฟ
ยังไม่ตัดไฟด้วยไง
ไฟตัดก่อนเนี่ยถึงทำงานได้ดังนั้นมันไม่
โอ้โหแบบ เป็นไปได้ไง
เดี๋ยวเขาโทรถามผมอยู่แล้วนั่นแหละพอ เอาไป พอดีเดี๋ยวเขาโทรตามผมอยู่แล้วผมอยู่บนเวทีเลยเดี๋ยวผมมา ไปเด้อไปเด้อ
อ๋อไอสายนี่มันนั้นด้วยนี่นา ระวังไฟช็อต สายเมนสายเมนเส้นใหญ่ด้วย ไฟเขายังไม่ได้ตัดด้วยนะคะเพราะว่าเหตุมันเกิดเมื่อ สองสามนาทีนี่เอง เส้นสารกลาง เส้นสารกลาง โอ้โหแบบเหมาะเจาะมากพอดีเลยรถคันนั้นแบบโอ้โหถ้าผ่านมาอีกนิดหนึ่งก็ ก็รอดแล้วอ่ะได้ยินเสียงนึกว่าแต่ ชนกันที่ไหนได้ เป็นต้นไม้ล้ม เดี๋ยวต้องตัดไฟก่อนเพราะว่าตอนนี้มันอันตราย มีสายมีสายไฟขาดด้วยไง ตกใจหมดเลย เส้นหลักเลยนะคะของจังหวัดสุรินทร์เนี่ยเพราะว่าเป็นเส้นผ่านหน้าศาลากลางค่ะ ผ่านหน้าศาลากลางผ่าน จวนผู้ว่า ล้มเองค่ะต้นไม้ล้มเอง
ไปดูหน่อย
อืม